สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวสามัคคี กับสามัคคี VIP นะคะ ประจำวันที่ 23 พฤศจิกายน 65 คำเตือน ทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับลาวสามัคคีตัวเด่นก็คือ 2 กับ 5 3 กับ 6 2 0 2 1 2 2 2 3 2 5 2 6 28แต่เราเขียน 2 0 2 2 2 4 2 6 2 8 5 0 5 1 5 3 5 6 5 8 5 9 นะ จับคู่ก็ 2 5 5 2 2 3 3 2 3 5 5 3 6 3 3 6 เนาะ 2 6 8 4 2 6 1 3 5 กับ 3 5 7 เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปสามัคคี VIP 8 กับ 1 6 กับ 3 8 0 8 1 8 3 8 5 8 6 1 0 1 1 1 3 1 6 1 8 3 1 8 6 3 1 3 8 5 แล้วก็ 6 8 3 นะคะ จับคู่ก็ 8 1 1 8 8 6 6 8 8 3 3 8 1 3 3 1 จะเป็น 815 ก็ได้ 135 ก็ได้ 639 ก็ได้เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ จับคู่ซื้อนะคะ 3 กับ 6 มาเหมือนกันต่างกัน 2 กับ 5 8 กับ 1 นะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ก็ 581 เนาะ 258 581 568 อะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะ 563 โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ